สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่อง แปด ของแถมนะครับที่อาจจะไม่จำเป็นนะครับเมื่อถอยรถป้ายแดงนะ ผมเองนะครับก็ยังไม่มีโอกาสถอยรถป้ายแดงใหม่กับเขาสักทีนะครับผมก็ใช้คันเดิมนี่แหละเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยแล้วกันนะ เอาเป็นว่านะครับผมในปัจจุบันนะเมื่อเราถอยรถยนต์ใหม่ป้ายแดงหนึ่งคันใช่ไหมครับเซลล์ก็มักจะเสนอของแถมลงไปในใบจองจำนวนมากเข้าไว้ เพื่อให้ลูกค้านะครับรู้สึกเกิดความคุ้มค่ามันก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์นะครับที่ช่วยให้ปิดการขายได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับแต่แท้จริงแล้วนะครับของแถมหลายชิ้นนะครับเมื่อนำมารวมกันเนี่ยอาจจะมีมูลค่าไม่มากหากสามารถเปลี่ยนไปเป็นของแถมที่มีมูลค่าสูงกว่าหรือเป็นส่วนลดเงินสดนะครับก็จะช่วยให้ซื้อรถได้อย่างคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วมันมีแปดของแถมอะไรบ้างล่ะครับที่ผมบอกว่าอาจจะไม่จำเป็นนะครับเมื่อคุณซื้อรถใหม่จะมีอะไรบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือชุดแต่งรถรอบคันนะครับเน้นว่าเป็นชุดแต่งเทียบเลยนะคือโดยส่วนมากเนี่ยชุดแต่งรถรอบคันนะครับที่ได้รับเป็นของแถมเนี่ยมักเป็นชุดแต่งของเทียบจากร้านข้างนอกนะครับที่มีราคาถูกกว่าของศูนย์ซึ่งคุณภาพชิ้นงานนะครับก็อาจจะด้อยกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่ใช้ความเรียบของผิวชิ้นงานหรือการทำสีที่อาจจะไม่ตรงกับสีตัวถังนะครับดังนั้นนะครับผมหากเป็นไปได้นะครับก็ควรเพิ่มเงินซื้อชุดแต่งแท้จากศูนย์หรือเลือกชุดแต่งด้วยตนเองในภายหลังจะดีกว่านะครับผมสองครับปลายท่อสแตนเลส ซึ่งปลายท่อสแตนเลสนะครับก็ช่วยเพิ่มความสวยงามของตัวรถได้นะ แต่มูลค่าของมันนะครับไม่ได้มากมายนักนะครับขณะที่รถยนต์รุ่นใหม่บางรุ่นนะครับก็ออกแบบให้ซ่อนท่อไอเสียไว้ในกันชนแล้วดังนั้นนะครับการติดตั้งปลายท่อไอเสียเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะทำให้รถดูแปลกประหลาดมากกว่าความสวยงามนะครับผม สาม ครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับผมก็ยังคงเป็นของแถมสำคัญนะครับในสำหรับรถรุ่นเล็กๆนะที่ไม่ได้มีติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับแต่ของแถมส่วนใหญ่นะครับมักเน้นราคาถูกไว้ก่อนซึ่งเมื่อใช้งานจริงนะครับก็อาจจะมีอาการเซ็นเซอร์ไม่แม่นยำส่งเสียงร้องมากกว่าที่ควรนะครับหรือรวนเสียได้ง่ายๆนะครับผมยังไงนะครับถ้าได้รถแล้วนะครับตัวนี้ก็ลองค่อยๆหาเลือกซื้อใช้เองดีกว่านะครับสี่ครับคิ้วกันสาด ประโยชน์ของคิ้วกันสาดนะครับก็จะช่วยให้สามารถแง้มกระจกขณะฝนตกหรือขับรถด้วยความเร็วสูงได้นะครับแต่มีผลทำให้เกิดเสียงลมเล็ดลอดเข้ามาในรถได้เช่นกันเมื่อใช้ความเร็วนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในของแถมที่เพื่อนๆก็ลองชั่งใจดูแล้วกันนะครับผมว่าอยากติดจริงหรือไม่นะห้าครับพวกคิ้วประตูคิ้วบันไดอะไรพวกนี้นะก็มันสามารถช่วยเพิ่มความสวยงามภายในห้องโดยสารได้นะครับแต่ทางที่ดีนะครับก็ไม่ควรติดตั้งประเภทที่มีไฟเรืองแสงที่จำเป็นต้องพ่วงสายไฟเพิ่มนะเพราะหากเจอช่างที่ติดตั้งไม่ดีนะครับก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาระบบไฟภายในระยะยาวได้นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นส่วนนะครับที่เพื่อนๆลองชั่งใจดูกันก่อนนะ หกครับผ้าคลุมรถ ผ้าคลุมรถนะครับที่วางขายทั่วไปนะมีหลายเกรดซึ่งหากจะรับเป็นของแถมนะครับก็ควรตรวจสอบว่าเป็นของที่มีคุณภาพจริงๆไม่ทำให้สีรถเสียหายถ้าให้ดีนะครับการเลือกซื้อผ้าคลุมรถนะที่ ควรเลือกซื้อที่มีราคาสูงหน่อยนะครับจะช่วยลดปัญหาเรื่องรอยขีดข่วนหรือเรื่องของการป้องกันรังสี ยู วี ได้นะครับ เจ็ดครับเคลือบสีฟรีบริการเคลือบสีนะครับที่ให้มาเป็นของแถมส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้านะครับจำเป็นต้องจ่ายค่าแรงต่างหากในแต่ละครั้งนะครับซึ่งการนำรถไปเคลือบสีเองข้างนอกนะครับบางทีอาจจะถูกกว่าก็เป็นได้นะครับผมยังไงก็ถ้าเกิดได้ของแถมตัวนี้นะครับก็ลองเช็คราคาดูก่อนดีกว่านะครับบางทีอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับ แปดครับคิ้วโครเมียม ชิ้นส่วนโครเมียมนะครับสำหรับตกแต่งบริเวณส่วนต่างๆของตัวรถนะครับเป็นอีกของแถมยอดฮิตนะครับเพราะมีต้นทุนที่ถูกนะครับเช่นพวกฝาครอบไฟเลี้ยวฝาครอบกระจกมองข้างที่รองมือเปิดประตูเป็นต้นนะครับซึ่งหลายครั้งนะครับที่การติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้เข้าไปนะบั่นทอนความสวยงามของรถลงนะครับแถมยังไม่มีประโยชน์ในการใช้งานด้วยเผลอๆนะครับติดไปนานๆพอเราคิดจะลอกออกนะอาจจะเกิดสนิมเกิด ปัญหาตามมาทีหลังได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับผม ของแถมต่างๆนะครับที่ทางเซลล์ขายรถนะเขาแถมมาเนี่ยก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะเพื่อนๆก็ลองชั่งใจดูว่าอยากได้จริงหรือเปล่าเอามาแล้วมันจะเกิดประโยชน์จริงไหมนะจริงๆมันจะมีของแถมอีกหลายอย่างมากเลยนะครับที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะเพื่อนๆก็ลองชั่งใจดูแล้วกันนะครับ บางทีนะครับเราขอไม่รับของแถมต่างๆนะครับแต่ขอเปลี่ยนเป็นส่วนลดเงินสดบางทีนะครับเราอาจจะได้ซื้อของแต่งที่เราอยากจะได้จริงๆนะครับผมยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ